วิทยาลัยวลัยลักษณ์เปิดรับสมัครนักศึกษา TCAS 68 รอบที่ 1 portfolio ตั้งแต่วันที่ 9 กันยายนนี้เป็นต้นไป สมัครได้ที่ entry.wu.ac.th
อนาคต
มิตรภาพ
และความสำเร็จค้นพบได้ง่ายๆที่
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ WALAILAK Moving Forward ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะมาร่วมพูดคุยในเรื่องของศักยภาพความพร้อม และความเคลื่อนไหวในทุกมิติของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์โดยดิฉันจินตนาสุดสะอาดรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยในเรื่องราวที่เกี่ยวกับสุขภาพกันสักนิดหนึ่งนะคะต้องถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและก็เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องโรคที่เกี่ยวกับตาที่สามารถพบบ่อยในกลุ่มผู้สูงอายุดิฉันกำลังพูดถึงเรื่องโรคต้อกระจกค่ะซึ่งเป็นโรคที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเมื่อเรามีอายุมากขึ้นสามารถเป็นโรคนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาร่วมพูดคุยให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะขอต้อนรับผู้ร่วมรายการค่ะนายแพทย์สุวิทย์คงบันดาลสุขนะคะแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตาและการแก้ไขสายตาผิดปกติจากคลินิกจักษุโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะซึ่งคุณหมอจะมาให้ข้อมูลกับเราในรายการในวันนี้ค่ะขออนุญาตสวัสดีค่ะ
ได้สวัสดีคร
ขอับคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาให้ข้อมูลในเรื่องของเกี่ยวกับโรคตานะคะที่จะมาให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมในรายการในวันนี้นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปลงลึกรายละเอียดเกี่ยวกับโรคต้อกระจกซึ่งเชื่อแน่ว่าเป็นเจอบ่อยในกลุ่มผู้สูงอายุถูกต้องไหมคะ
บ ครับ มากครับ
โดยเฉพาะสังคมปัจจุบันนะคะเชื่อแน่ว่าหลายครอบครัวก็มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะคะข้อมูลในวันนี้เชื่อแน่ว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะเพื่อที่จะได้สังเกตผู้สูงอายุที่บ้านว่า
ครับ
เป็นเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงเป็นโรคต้อกระจกหรือเปล่าหรือว่าใครที่กำลังเป็นอยู่ก็อาจจะได้ข้อมูลจากในรายการในวันนี้เพื่อที่จะเป็นแนวทางการรักษาได้อย่างถูกต้องถูกวิธีนั่นเองค่ะแต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดในที่เรากล่าวไปนะคะต้องขออนุญาตคุณหมอค่ะได้แนะนำตัวแล้วก็รวมไปถึงเล่าถึงประสบการณ์และความเชี่ยวชาญทางด้านของโรคกระจกตาให้ฟังกันสักนิดนึงก่อนค่ะ
ได้ครับครับผมก็ กราบสวัสดีผู้ชมทางบ้านอีกครั้งนะครับผมก็ผมนายแพทย์สุวิทย์คงบันดาลสุขนะครับผมก็ ปัจจุบันก็เป็นจักษุแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์วลัยลักษณ์นะครับผมโดยผมจบการศึกษาจากแพทยศาสตร์บัณฑิตที่ โรงพยาบาลศิริราชนะครับผมแล้วก็ศึกษาต่อทางด้านจักษุที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับผมครับแล้วก็มาเรียนต่อเฉพาะทางของทางด้านจักษุลงไปอีกก็คือเป็นเชี่ยวชาญด้านกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตาผิดปกตินะครับผมที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผม
ค่ะ
ครับผม ก็ <clears throat> ตอนนี้ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตานะครับผมก็ประจำเลยอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ WALAILAK นะครับผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นะคะก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านของเกี่ยวกับโรคกระจกตาแล้วก็การรักษาสายตาผิดปกตินะคะทีนี้ค่ะคุณหมอคะเรามาลงรายละเอียดเบื้องต้นที่เราได้พูดคุยเกริ่นกันก่อนเข้ารายการดีกว่านะคะสำหรับโรคตาที่พบบ่อยในกลุ่มผู้สูงอายุไม่ได้มีเพียงแค่โรคกระจกต้อกระจกแน่นอน
ครับ
มีโรคอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ครับผมก็โรคที่พบบ่อยเลยสำหรับคนไข้ที่อายุเยอะนะครับผมก็คือส่วนใหญ่มันเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมนะครับผม
อืม
เป็นความเสื่อมตามวัยเลยเพราะเราหลีกเลี่ยงกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเราไม่สามารถลดอายุตัวเองได้มันเป็นความเสื่อมของตามวัยตามร่างกายนะครับผมก็โรคที่พบบ่อยๆเลยก็เช่นกลุ่มโรคของตัวต้อเนื้อต้อลมต้อกระจกต้อหินนะครับผม
ค่ะ อืม
แล้วก็นอกจากนี้จริงๆก็ยังมีอีกหลายโรคเลยที่เป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมตามวัยเช่นภาวะ กระจกตาเสื่อมตาแห้งด้วยก็เช่นกันครับผมภาวะตาแห้งอันนี้ก็เพราะว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับอายุที่มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของตัวภาวะวุ้นในตาเสื่อม
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของตัวจอประสาทตาเสื่อมด้วยนะครับผมซึ่งโรคเหล่านี้ก็เป็นโรคที่ล้วนเกิดจากความเสื่อมของร่างกายนะครับผมเป็นไปตามวัยตามอายุนะครับผมครับ
อย่างช่วงอายุวัยไหนคะคุณหมอคะที่สามารถที่จะโอ้โหเสี่ยงเป็นโรคดังกล่าวที่คุณหมอเกริ่นมา ตั้งแต่ช่วงอายุเท่าไหร่
ก็ ครับผมก็โดยปกติทั่วๆไปประมาณอายุสักประมาณ50ปีขึ้นไปก็จะเริ่มมีความเสี่ยงของตัวโรคที่เกิดจากความเสื่อมตามวัยในลักษณะนี้แล้วนะครับผมก็จะแนะนำโดยทั่วไปส่วนใหญ่ถ้าคนไข้อายุสัก4-50ปีขึ้นไปก็จริงๆก็จะแนะนำให้มาถ้าใครที่ยังไม่เคยตรวจสุขภาพตาเลยก็จะแนะนำให้มาตรวจตาอย่างน้อยสักปีละครั้งเพื่อมาเหมือนตรวจ
อืมอืม
check up มาดูว่าเอ๊ะเรามีความเสื่อมอะไรของทางตาหรือยังนะครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาล่ะคุณหมอบอกว่าต้อง40ปีขึ้นไปล่ะจะต้องแบบมีแนวโน้มที่จะเสี่ยงอย่างโรคที่คุณหมอเกริ่นมาถ้าเกิดในช่วงคุณวัยทำงานล่ะคะมันสามารถที่จะ
ครับ ครับ
เกิดเป็นโรคต้อกระจกได้หรือเปล่าต้อเนื้อต้อหินได้หรือเปล่าเพราะว่าในช่วงวัยทำงานแน่นอนว่าทุกคนต้องใช้ตาในการทำงานอย่างเช่น มองจอคอมพิวเตอร์มองจอโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยเสี่ยงไหมคะ
ครับ ครับผมก็ ขึ้นอยู่กับตัวโรคนะครับอย่างเช่นบางโรคอย่างเช่นต้อลมกับต้อเนื้อหรือที่เป็นอาจจะเป็นกลุ่มโรคใกล้เคียงกันอันนี้ก็คือในเกิดขึ้นในกรณีที่คนที่ได้เจอแดดลมฝุ่นเยอะๆอย่างเช่นถ้าสมมุติแบบวัยรุ่นที่แบบ
อืม อ่า
อย่างเช่นที่พบบ่อยบ้านเราเลยนะครับผมครับผมก็จะเป็นพวกแบบขับมอเตอร์ไซค์แล้วขับรถเครื่องไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ใส่แว่นอะไรเงี้ยก็จะเจอลมเจออะไรเข้าหน้าบ่อยๆอย่างเงี้ยบางครั้งก็จะเจอในคนไข้อายุแค่แบบ20กว่า30 กว่าก็จะมาด้วยต้อเนื้ออันใหญ่แล้วครับ
โอ้โห
เออใช่หรืออาจเจอแดดบ่อยๆอย่างเงี้ยบางครั้งก็
อ๋อ
มันเป็นความเสื่อมที่เกิดจากแสง UV อย่างเงี้ยนะครับผมก็
ค่ะ
อาจจะเจอได้ในช่วงอายุที่น้อยลงมานะครับผมแค่20กว่า30กว่าก็อาจจะพบได้แล้ว
โอ้โห ค่ะก็ถือว่าสามารถเกิดขึ้นได้เปอร์เซ็นต์ก็มีอยู่ในกลุ่มก่อนที่จะเป็นผู้สูงอายุถูกต้องไหมคะคุณหมออ่ะทีนี้ขอลง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
detail ในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องโรคต้อกระจกนิดนึงค่ะคุณหมอคะ
ครับผม
โรคต้อกระจกเนี่ยเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรแล้วมีวิธีแนวทางรักษายังไงบ้างคะ
ใช่ครับก็ปกติต้อกระจกจริงๆก็ถือว่าเป็นภาวะทางตาที่พบได้บ่อยมากๆนะเหมือนทุกคนเราทุกคนจริงๆก็พอถึงจุดหนึ่งมันก็จะต้องมีเกิดภาวะนี้ขึ้นมาเป็นเหมือนตัวโรคที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆเพราะว่าเป็นความเสื่อมของวัยนะครับผม
ค่ะ
ใช่เพียงแต่ว่าอาจจะเกิดเร็วเกิดมากเกิดช้าเกิดน้อยตาอันนี้เป็นปัจจัยแล้วแต่บุคคลนะผมโดยที่นิยามคำว่าต้อกระจกเลยนะผมก่อนอื่นก็ต้องลง detail กันก่อนแล้วกันนะครับว่าต้อกระจกคืออะไรเอ๊ะหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้มัน
อืมค่ะ
นานนานมากแล้วเนาะได้ยินกันบ่อยๆเลยเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะต้อกระจกมันคือเอ๊ะมันเกิดจากอะไรมันเป็นความผิดปกติที่ส่วนไหนของตานะครับผมอันนี้ก็เลยเอาโมเดลตามให้ดูนะครับผมว่าต้อกระจกมันเป็นความผิดปกติที่ส่วนไหนของลูกตาเรานะครับผมโดยคำว่าต้อกระจกเองมันเป็น
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นความเสื่อมของตัวเลนส์แก้วตาใช่ครับ
อืมอืม ค่ะคุณหมอสาธิตได้เลยค่ะวันนี้ถือโมเดลมาจากโรงพยาบาลเลยนะคะจะได้เห็นกันชัดๆเลยว่าต้อกระจกเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไรแล้วเกิดขึ้นในชั้นไหนของตาใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ได้ครับ ครับยินดีครับก็ตัวต้อกระจกเองมันเป็นความขุ่นของตัวเลนส์แก้วตานะครับผมก็อันนี้จากรูปภายนอกนะมันอันนี้เป็นลูกตาของคนเราเลยนะครับผมอันนี้อันที่เห็นอยู่ด้านหน้าสุดที่เราเห็นเป็นตาดำอันนี้คือกระจกตานะครับผมกระจกตาแต่ว่าตัวเลนส์ตาจริงๆแล้วมันอยู่ข้างในลูกตาอีกทีนึงนะครับผมอันนี้
อืมค่ะ
ขออนุญาตเปิด ผ่าครึ่งให้ดูเลยนะผมว่าข้างในจะได้เห็นว่าข้างในเป็นอะไรอันนี้หน้าสุดเป็นตัวกระจกตานะผมแต่ว่าตัวเลนแก้วตาเลยจริงๆก็คืออยู่ในช่องหน้าลูกตานี้นะครับผมก็เป็นเลน เป็นเหมือนตัวที่ทำหน้าที่รวมแสง
ค่ะ
ใช่ตัวนี้เป็นตัวที่ทำหน้าที่รวมแสงให้ภาพที่เราเห็นมันไปตกที่จอประสาทตาจนเราสามารถเห็นเป็นภาพได้นะครับผมก็จะเห็นว่าปกติการที่เราจะเห็นภาพได้ก็คือมันจะต้องมีแสงผ่านเข้ามาจากภายนอกผ่านกระจกตาส่วนหนึ่งแล้วก็ผ่านตัวอันเนี้ยตัวเลนแก้วอุ้ย ผ่านตัวเลนแก้วตาผ่านตัวเลนแก้วตาเข้ามาอีกทีนึงนะครับผมแล้วหลังจากนั้นตัวเลนแก้วตาจะทำหน้าที่ในการรวมแสงทั้งหมดให้มาตกที่จุดรับภาพชัดที่ตรงจอประสาทตาเพราะฉะนั้นการที่เราจะเห็นภาพได้ภาพหนึ่งเลยก็คือมันต้องอาศัยหลายๆปัจจัยหนึ่งในนั้นก็คือตัวเลนแก้วตานี่ก็เหมือนกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ
คำว่าต้อกระจกคือเป็นภาวะที่เกิดความขุ่นขึ้นมาของตัวเลนแก้วตานะครับผมเหมือนให้จินตนาการไว้ว่าถ้าสมมติเวลาไอตัวเลนอันนี้มันขุ่นเหมือนเราก็มองผ่านอะไรที่มันขุ่นๆนะ
อืมอืม
มันก็จะการรับภาพมันก็จะไม่ชัดนะครับผมใช่ครับ
ค่ะ ทีนี้แนวทางการรักษาล่ะคะคุณหมอเมื่อเป็นแล้วเนี่ยเราจะมีแนวทางการรักษาโดยวิธีไหนได้บ้าง
ได้ครับก็โดยปกติตัวต้อกระจกเลยนะผมก็เบื้องต้นในกรณีถ้ายังเป็นไม่เยอะมากหรือเพิ่งเป็นระยะต้นๆเราก็ยังสามารถ ประคับประคองหรือดู เขาเรียกดูอาการเบื้องต้นกันไปก่อนได้ยังไม่ต้องรักษาด้วยการผ่าตัด
อืม
อาจจะเป็นการแก้อาจในกรณีที่คนไข้มีค่าสายตาผิดปกติจากภาวะต้อกระจกเช่นอาจจะเกิดภาวะสายตาสั้นมากขึ้นเราก็อาจจะแก้ไขด้วยแว่นไปก่อนได้
ค่ะ
ยกเว้นแต่ถ้าต้อกระจกมันเริ่มเป็นเยอะขึ้นมากๆอันนี้มันจะเริ่มคนไข้การมองเห็นของคนไข้จะเริ่มไม่ชัดแล้วครับ
เมื่อเป็นต้อกระจกเริ่มมากขึ้นเนี่ยเราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าไหมคะสมมุติยกตัวอย่างคุณหมอกำลังตรวจคนไข้อยู่สามารถมองเห็นได้แบบนี้ด้วยตาเปล่าไหมคะว่าคนนี้เป็นโรคต้อกระจกคือมันสามารถมีอะไรติดอยู่ที่ตาใช่ไหมคะ
ครับ ต้อง ก็คือถ้ามองคนเราปกติถ้ามองเข้าไปภายในลูกตานะครับผมเราจะเห็นเป็นตาดำก่อนแล้ว
ค่ะ
จะเห็นในกรณีที่ต้อกระจกมันสุกเยอะจริงๆมันจะเริ่มเห็นไอ้ตรงรูม่านตามันจะเห็นคนทั่วไปจะเป็นสีดำแต่กรณีถ้าต้อกระจกเริ่มสุกมันจะเริ่มเห็นเปลี่ยนเป็นสีออก
อ๋อ
ทึบๆสีขาวๆทึบๆขุ่นๆอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
อันนี้ต้องเป็นเยอะจริงๆแต่ว่าในกรณีถ้ายังเป็นไม่เยอะโดยเบื้องต้นก็แนะนำว่ามาตรวจกับแพทย์ด้วยเครื่องมือดีกว่านะอันนี้จะตรวจได้วินิจฉัยได้แม่นยำมากกว่าการมองด้วยตาเปล่านะครับผมเพราะถ้าเห็นด้วยตาเปล่าได้ว่าเป็นต้อกระจกแปลว่าคนไข้ต้องเป็นเยอะมากๆแล้วนะครับผมใช่ครับผม
วิธีสังเกตอาการตัวเองล่ะคะคุณหมอหรือว่าสังเกตอาการคนรอบข้าง
อ่าครับ
สมมุติเรามีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านสังเกตเขาได้ไหมว่าเขามีลักษณะยังไงบ้างถึงจะมีแนวโน้มเสี่ยงเป็นโรคต้อกระจกหรือว่าสังเกตตัวเองได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ได้ครับเอาเป็นคำถามที่ดีมากนะครับผมก็อาการเบื้องต้นเลยของตัวต้อกระจกเลยก็คือภาพไม่ชัดครับผมภาพไม่ชัดเช่นอย่างเช่นเวลามองอะไรแล้วรู้สึกเหมือน โดยเฉพาะในที่มืดอย่างเช่นในที่มืดก็อาจจะเวลามองแสงแสงอาจจะเริ่มแตกหรือมองในภาพตามปกติก็คือภาพ ความชัดเจนของตัวภาพที่เรามองผ่านตามันอาจจะไม่ชัดไม่ชัดด้วยหลายสาเหตุเช่นไม่ชัดเพราะว่า
อืม อืมอืม
ค่าสายตาเปลี่ยนไปก็ได้หรือว่าไม่ชัดเพราะว่ามันเป็นเพราะว่าจากต้อกระจกที่มัน ทึบมากขึ้นเวลามองมันเลยมันลักษณะจะเหมือนมองผ่านกระจกฝ้าฝ้าฝ้าอย่างเงี้ยครับผมตัวภาพที่เห็นมันจะเป็นฝ้าฝ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
ใช่ครับผมหรือต้อกระจกจริงๆถ้ายิ่งเป็นเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเขาบอกว่าจะทำให้ค่าสายตาสั้นสั้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นในคนไข้ คนที่อายุเยอะมากขึ้นเรื่อยๆบางครั้งจะเห็นว่าค่าสายตาบางทีอาจจะเปลี่ยนกลับมาอย่างเช่นมองใกล้ตอนแรกที่มองไม่ เวลามองใกล้ๆอาจจะไม่ชัดตอนหลังๆอาจจะกลับมามองชัดมากขึ้นอันนี้แปลว่าต้อกระจกก็อาจจะเยอะขึ้นได้เหมือนกัน
โอ้โห
ใช่ครับก็เบื้องต้นก็แนะนำว่าถ้าสมมุติมีอาการ ในลักษณะดังกล่าวจริงๆก็
ค่ะ
มาตรวจกับแพทย์เฉพาะทางมาตรวจกับจักษุแพทย์ดีกว่าจะได้ตรวจด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยจะได้ดูได้อย่างละเอียดได้ว่าเป็นต้อกระจกมากน้อยเพียงใดนะครับผมครับ
ถ้าเกิดว่าเรามาตรวจแล้วเนี่ยเจอว่าเอ๊ะกำลังมีแนวโน้มที่จะเป็นต้อกระจกจะได้หาวิธีแนวทางรักษาได้ถูกต้องถูกวิธีนะคะ
ใช่ครับใช่
รู้ก่อนรักษาก่อนคุณหมอคะเคยมีเคสที่เอ๊ะเป็นเยอะเป็นหนักมากแล้วมารักษาทีหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะคุณหมอช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่ามีเคสกรณีตัวอย่างแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ครับก็ คำถามนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ดีเหมือนกันนะครับผมก็คำถามที่ว่าเอ๊ะเวลาคนไข้ถ้าปล่อยไว้จนเป็นเยอะๆแล้วมารักษาแล้วจะมีผลอาการข้างเคียงอะไรหรือเปล่านะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าตัวต้อกระจกเนี่ยก็ในกรณีถ้าเป็นเยอะจริงๆนะก็มีผลทำให้การมองเห็นแบบแย่จนถึงขั้นอาจ
อืมอืม
จะทำมีผลทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาได้ในกรณีที่ต้อกระจกเป็นเยอะๆมากนะครับผม
ค่ะ
อย่างเช่น กรณีที่คนไข้เป็นเยอะมากๆก็คืออาจจะเกิดภาวะ ต้อหินตามมาได้หรือเกิดภาวะม่านตาอักเสบตามมาได้นะครับผมทำให้ความดันตาสูงขึ้นได้เขาเรียกเป็นภาวะแทรกซ้อนจากการที่ต้อกระจกมันเป็นเยอะมากๆเกินไปซึ่งในกรณีถ้าต้อกระจกสุกเยอะมากๆอย่างเงี้ยการรักษาตอนที่มันสุกงอมแล้วอันนี้จะรักษาค่อนข้างยากกว่าการที่ กว่าตอนที่มันยังเป็นไม่สุกมากนะครับผม
โอ้โห
ครับผม
ได้ฟังที่คุณหมอพูดมาสุกงอมสุกมากสุกน้อยคุณหมอเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าระยะสุกงอมสุกมากสุกน้อยเนี่ยจะต้องมีระยะเวลากี่ปีคะถึงจะ
ครับ
สุกงอมสุกมากแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้จริงๆก็ขึ้นอยู่กับคนไข้เลย เพราะบางคนในกรณีถ้ามีปัจจัยกระตุ้นเยอะมันก็จะอาจจะสุก
อ๋อ
ระยะความสุกก็อาจจะสุกได้ไวกว่าคนทั่วไปนะผมต้องบอกก่อนเลยว่าตัวต้อกระจกสาเหตุหลักๆเลยที่เกิดขึ้นได้ที่พบได้บ่อยในคนทั่วไปเลยหนึ่งก็คือความเสื่อมตามวัยหรือความเสื่อมตามอายุนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วก็ ปัจจัยที่2เลยก็คือแสง UV
อืม
แสง UV หรือแสงแดดทั่วไปเนี่ยครับผมในกรณีที่คนไข้ที่ได้รับแสง UV เยอะอันนี้ก็เป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้ต้อกระจกเป็นไวมากขึ้นภาวะที่3เลยเช่นคนไข้มีโรคประจำตัวอื่นๆเช่นอย่างเช่นภาวะเบาหวานถ้าคุมน้ำตาลไม่ดีต้อกระจกก็เป็นได้ไวมากขึ้น
โอ้โห
อันที่4เลยคนไข้เคยได้รับอุบัติเหตุอะไรกระแทกตาในกรณีที่คนไข้ได้รับอุบัติเหตุกระแทกตาแรงๆอันนี้ก็จะทำให้เกิดต้อกระจกขึ้นมาได้ไวมากๆด้วยภาวะนี้ใช่ฮะอันที่5คนไข้ที่ได้รับสเตียรอยด์สารสเตียรอยด์ไม่ว่าจะเป็นแบบหยอดแบบกินในกรณีถ้าเป็นขนาดที่สูงมันก็มีผลทำให้ต้อกระจกเป็นไวมากขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วจะเห็นได้ว่าตัวต้อกระจกเป็นได้จากหลายอย่างมากๆเลยนะครับผม
ค่ะ อืมอืมอืม
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อยากให้คุณหมอค่ะช่วยเล่าถึงเครื่องมือหรือว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ใช้ในการรักษาโรคตาที่ทันสมัยในปัจจุบันที่ศูนย์การแพทย์ม.วลัยลักษณ์ให้ฟังนิดนึงค่ะ
อ๋อ ได้ครับก็จริงๆแล้วการรักษาที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนการรักษามาตรฐานเลยในปัจจุบันเลยนะผมก็เขาเรียกว่าทางการแพทย์ก็จะใช้คำว่าเป็น
อืม
gold standard เลยครับผมในการรักษาเรื่องของตัวต้อกระจกเลยก็คือการใช้เครื่องมืออัลตราซาวน์นะครับผมหรือคลื่นความถี่สูงในการไปสลายตัวต้อกระจกนะครับผมซึ่งในศูนย์การแพทย์ของเราก็มีเครื่องมือที่ค่อนข้างทันสมัยเลยนะจัดได้ว่าทันสมัยอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับศูนย์การแพทย์วลัยลักษณ์นะครับผมก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นการรักษาที่เป็นมาตรฐานเลยนะครับผมโดยการใช้คลื่นความเสียง
ค่ะ
ความถี่สูงหรือคลื่นอัลตราซาวน์นะครับผมแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดนิดนึงในกรณีที่คนไข้บางเคสอย่างเช่นกรณีเป็นต้อกระจกที่ค่อนข้างสุกเยอะ
อืม
สุกมากๆอย่างเงี้ยบางครั้งการใช้คลื่นความถี่สูงอันนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่อาจจะต้องเป็นการรักษาด้วยวิธีอื่นเช่นเป็นการผ่าตัดด้วยการเปิดแผลกว้างนะครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
อย่างที่เราเห็นภาพอินเสิร์ตในรายการในตอนนี้ค่ะอยากให้คุณหมอได้เล่าถึง ภาพนิดนึงค่ะว่าตอนนี้กำลังเป็นการผ่าตัดในเรื่องของโรคอะไรเกี่ยวกับตาคะคุณหมอคะ
อ่าครับผม อันนี้ก็ เป็นการแต่อันนี้เป็นการรักษาเรื่องของตัวต้อเนื้อนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ต้อเนื้อ
อ๋อ
ก็ที่เราของทางศูนย์การแพทย์วลัยศูนย์การแพทย์ WALAILAKนะครับผมก็มีเครื่องมือที่ค่อนข้างทันสมัยจะเห็นว่าตัวกล้องเองก็ทันสมัยมีการใช้เยื่อหุ้มรกมาในการช่วยในการผ่าตัดลอกต้อเนื้อนะครับผมแล้วก็ มีทั้งการใช้กาวชีวภาพนะครับผมซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างทันสมัยอันดับต้นๆเลยนะครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะอย่างผู้ป่วยที่มีปัญหาในเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับตาที่เดินทางมาใช้บริการที่ศูนย์การแพทย์ส่วนมากแล้วเปอร์เซ็นต์สูงแล้วจะมีปัญหาในเรื่องของโรคอะไรมากที่สุดคะแล้วได้รับการรักษายังไงบ้าง
ก็ถ้าถาม ค่ะถ้าถามเลยว่าโรคที่พบได้บ่อยมากๆเลยของแผนกตาเลยนะครับผมอันดับแรกเลยก็คิดว่าน่าเป็นเรื่องของตัวโรคตาแห้งอันนี้พบได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับผมครับผมอาการตาแห้งเพียงแต่ว่าอาการอาจจะมากน้อยอาจจะแตกต่างกันแล้วแต่เคสนะครับผมครับผมอันนี้เป็นโรคที่ค่อนข้างพบบ่อยแต่ว่าตัวตาแห้งจริงๆก็มีการรักษาได้หลากหลายวิธีมากแต่เบื้องต้นก็อาจจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงปัจจัยที่มันทำให้ตาแห้งแล้วก็
อืม ค่ะ อะไรบ้างคะคุณหมอ
อย่างเช่นแบบเจอแสงแดดเจอลมเจอฝุ่นเจออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็เป็นปัจจัยที่กระตุ้นทำให้เกิดภาวะตาแห้งได้มากขึ้นการใช้สายตาที่เยอะนะครับผมก็จะทำให้การกระพริบตาน้อยลงทำให้เกิดภาวะตาแห้งได้มากขึ้นนะครับผมใช่แต่ก็การรักษาของตาแห้งก็อาจจะใช้เป็นน้ำตาเทียมอย่างเงี้ยครับผมก็เบื้องต้นก็ถือว่าก็พอทุเลาพอช่วยในการรักษาภาวะตาแห้งได้ค่อนข้างดีเลยครับผม
อืม ค่ะ อย่างวัยไหนคะที่เป็นเยอะที่สุดในช่วงของวัยตาแห้ง
จริงๆตาแห้งก็ปัจจัยเสี่ยงสำคัญเลยก็คืออายุเหมือนกันครับผมจะพบว่าภาวะคนไข้ที่อายุเยอะจะมีภาวะตาแห้งได้มากกว่าคนไข้กลุ่มที่มีอายุค่อนข้างน้อยนะครับผม
อืมอืมอืม ค่ะ
ครับยิ่งอายุเยอะก็ยิ่งพบภาวะตาแห้งมากขึ้นนะครับ
ค่ะอ่ะนอกจากรายละเอียดเรื่องโรคต้อกระจกที่คุณหมอให้วิธีทางแนวทางในการป้องกันแล้วในโรคของเกี่ยวกับตาโรคอื่นๆล่ะคะคุณหมอคะคุณหมอจะมีวิธีการให้ป้องกันไม่ให้เกิดโรคเกี่ยวกับตาได้ยังไงบ้างคะ
โรคเกี่ยวกับตา
ถือว่าเป็นคำถามกว้างนะคะ
อ๋อครับผม เอาเป็นว่าหรือเอาเป็นเอาต้อกระจกก่อนก็ได้นะครับผมว่า
ต้อกระจกก่อนแล้วกันค่ะ
เรามีวิธีการป้องกันได้หรือเปล่าวิธีการรักษาวิธีอื่นเช่นใช้ยาหยอดหรือยากินมันรักษาต้อกระจกได้หรือเปล่าอันนี้
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นคำถามที่หลายๆคนอาจจะอยากรู้นะครับผมครับผมก็ปัจจุบันเลยนะผมตัวต้อกระจกเลยก็อย่างที่บอกไปว่าปัจจัยกระตุ้นหลักๆเลยที่ได้พูดไปตั้งแต่แรกแล้วก็ เป็นเรื่องของตัวความเสื่อมของตัวเลนส์นะครับผมเป็นความเสื่อมของร่างกายนะครับผมแล้วก็อันดับ2เลยก็ถ้าเป็นความเสื่อมเนี้ยเราอาจจะเลี่ยงไม่ได้เพราะทุกคนเราก็ ความเสื่อมมันเสื่อมตามวัยเนาะเราไม่สามารถไปลดอายุของตัวเองได้นะครับผมแต่ว่าอันดับที่2ก็คือแสง
ค่ะ
UV นะครับผมก็คือตัวแสงอัลตราไวโอเลตอันนี้เราสามารถเลี่ยงได้เราสามารถป้องกันได้ในกรณีที่ในชีวิตประจำวันถ้าจะต้องออกแดดหรือเจอแสงแดดแสง UV อันนี้ก็คือเราสามารถใช้ ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ใช้เป็นแว่นกันแดดแว่นกัน ตัว UV ได้นะครับผมก็ช่วยเขาเรียกว่าช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกได้นะครับผม
อืม ค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็ สำหรับ ยาหยอดบางอย่างเช่น ในสมัยก่อนเคยมีงานวิจัยแต่ว่างานวิจัยก็อาจจะยังไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์มากนักในเรื่องของการชะลอเรื่องของตัวการเกิดภาวะต้อกระจกนะครับผมก็ปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์เขาเรียกว่าอะไรที่เด่นชัดมากนักในการชะลอเรื่องของตัวต้อกระจกนะครับผมส่วนอาหารการกินอาหารเสริมอะไรเงี้ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่ามีการกินอาหารเสริมเพื่อรักษาโรคต้อกระจกซึ่งปัจจุบันก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่มีสารอาหารใดๆที่มากินเพื่อช่วยในการรักษาภาวะต้อกระจกนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่เพราะว่าจะเห็นโฆษณากันค่อนข้างเยอะเลยนะผมอาหารเสริมว่าช่วยรักษาเรื่องของตัวต้อกระจกนะครับผมก็คือต้อกระจกถ้าเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ววิธีการที่จะทำให้หายไปได้ก็มีแค่การผ่าตัดลอกต้อกระจกนะครับผมมันไม่สามารถหายขุ่นเองได้ไม่ว่าจะเป็นยาหยอดยากินถ้ามันขุ่นแล้วขุ่นเลยนะผมต้องผ่าออก
ค่ะ อื ม ค่ะ เพิ่มเติมนิดนึงค่ะคุณหมอถ้าเกิดว่าใครที่เป็นโรคต้อกระจกอยู่แล้วในเรื่องของอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงมีไหมคะ
ครับ สำหรับอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงใช่ไหมครับก็ ไม่ได้มีอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงโดยตรงนะผมยกเว้นแต่อย่างเช่นอาหารถ้าเสี่ยงต่อภาวะน้ำตาลสูงอย่างเช่นเป็นเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถ้าเลี่ยงได้ก็จะเขาเรียกว่าชะลอความเสื่อมจากตัวโรคเบาหวานมากกว่านะครับผมเพราะว่าเบาหวานจริงๆถ้าคุมน้ำตาลไม่ดีเยอะๆสุดท้ายมันก็จะกระตุ้นให้เกิดการเป็นต้อกระจกได้ไวมากขึ้นกว่าคนปกติ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าที่คลินิกจักษุที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะไม่ได้มีเพียงแค่คุณหมอสุวิทย์เท่านั้นนะคะอยากให้คุณหมอค่ะได้พูดถึงภาพรวมของคลินิกจักษุที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ที่หนึ่งค่ะว่ามีคุณหมอเชี่ยวชาญทางด้านอื่นๆเกี่ยวกับตาด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็มี หมอทางด้านจอประสาทตานะครับผมแล้วก็มีคุณหมอต้อหินครับผมแล้วก็มี
อืมค่ะ
คุณหมอตาเด็กนะครับผมใช่ส่วนของผมก็เป็นหมอกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตานะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ สำหรับการผ่าตัดแก้ไขสายตาก็อันนี้เคยสงสัยมาไหมครับว่ามันคืออะไรครับ
คุณหมอเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็เป็นการผ่าตัดอย่างเช่นในการใช้เรื่องของตัวเลเซอร์ในการผ่าตัดแก้ไขสายตาผิดปกติโดยการแก้ไขที่กระจกตาหรือทางกระจกตาที่อยู่ทางด้านหน้าสุดนะครับผมก็หรือถ้าพูดง่ายๆเลยก็ที่เคยได้ยินกันก็อาจจะเป็นเรื่องของตัว PRK เป็นเลสิกหรือว่าเป็นการทำตัว ReLEx Smile นะครับผมใช่ซึ่งในอนาคตเร็วๆนี้ก็คิดว่าของทางศูนย์การแพทย์เองก็มี
ค่ะ
plan จะจัดตั้งเป็นศูนย์เลสิกเหมือนกันนะครับ
อืมนะ
ครับ
คะคุณหมอคะอยากให้คุณหมอได้ยกตัวอย่างผู้ป่วยที่น่าสนใจในเรื่องของการได้รับการผ่าตัดเมื่อเราได้เห็นในภาพอินเสิร์ตสักครู่
ครับ
ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ต้องบอกเลยนะครับผมว่าตัวต้อกระจกเองก็ เป็นเหมือนหนึ่งในการผ่าตัดที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพค่อนข้างดีเยี่ยมเลยจากตอนแรกคนไข้ที่มองไม่เห็นบางคน
อืม
ต่อกรณีที่ต้อกระจกเป็นเยอะๆนะครับมองเห็นอาจจะเห็นแค่ เหมือนมองเห็นแค่มือไหวๆอย่างเงี้ยครับผม
โอ้โห
เอาบางคนแบบ มองแบบอ่านไม่ได้เลยเวลาเห็นได้แค่เห็นแค่เหมือนมีแค่แสงมีเหมือนมีแค่มือไหวๆอย่างเงี้ยผม
ถือว่าใช้ชีวิตประจำวันยากเหมือนกันนะคะ
ใช้ชีวิตประจำวันค่อนข้างยากเลยซึ่งหลังผ่าตัดเสร็จปุ๊บสามารถมองเห็นได้ชัดเท่า เทียบเท่ากับคนที่สายตาปกติได้เลยนะครับผม ซึ่งมันมีรายละเอียดอีกนิดนึงด้วยสำหรับการผ่าตัดลอกต้อกระจกนะครับผมก็อย่างที่บอกไปต้อกระจกมันเป็นไอตัวเลนแก้วตาที่มันขุ่นนะครับผมกรณีนี้เราจะผ่าตัดเอาเลนแก้วตาที่ขุ่นออกแล้วเราจำเป็นต้องใส่ตัวเลนแก้วตาเทียมเข้าไป
ค่ะ
ซึ่งเลนแก้วตาเทียมอันนี้ก็มีหลากหลายชนิดให้เลือกอีกเป็นเลนชัดหลายระยะเป็นเลนแก้เอียงด้วยซึ่งรายละเอียด
อืม
detail อันนี้คิดว่าถ้าลงรายละเอียดอาจจะค่อนข้างยาวเลยนะครับผมแต่ว่าอยากให้รู้ไว้ว่าจริงๆแล้วหลังผ่าตัดลอกต้อกระจกเรามีการใส่เลนแก้วตาเทียมเข้าไปทุกเคสนะครับผมแล้วเลนแก้วตาเทียมเองก็มีอีกหลากหลายชนิดมากๆครับผม
ค่ะ อืม การดูแลหลังจากการผ่าตัดล่ะคะโรงพยาบาลได้ให้บริการยังไงบ้างในการหลังดูแลหลังผ่าตัดค่ะ
ครับ ครับผมก็หลังจากการดูแลผ่าตัดเบื้องต้นก็ ทางโรงพยาบาลเองก็ มีห้องให้ผู้ป่วยเข้ารับการนอน
ค่ะ
admit เพื่อตรวจติดตามอย่างใกล้ชิดได้นะครับผมแล้วก็ทางโรงพยาบาลเองก็จะมีการจัด อบรมดูแลให้ความรู้ว่าข้อควรปฏิบัติหลังการผ่าตัดต้อกระจกควรทำอย่างไรห้ามน้ำเข้าตาอย่างไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งคิดว่าโดยปกติผ่าตัดลอกต้อกระจกก็การดูแลอาจจะไม่ได้ยากมากส่วนที่คิดว่ายากที่สุดก็คือคิดว่าเป็นการดูแลไม่ให้มีน้ำเข้าตาหลังผ่าตัดลอกต้อกระจกประมาณ1เดือนนะครับผมอันนี้อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงอันนี้คิดว่าเป็นส่วนที่ยากที่สุดแล้วครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ในส่วนของคุณหมอมีอะไรอยากจะแนะนำสำหรับครอบครัวไหนที่มีกลุ่มผู้สูงอายุอยู่ภายในบ้านแล้วก็อยากจะให้ใส่ใจในเรื่องของการสังเกตสุขภาพตาผู้สูงอายุในครอบครัวนิดนึงค่ะ
ใช่ครับก็อย่างที่บอกไปเลยตั้งแต่อายุ 40 ปีสัก 40 ปีขึ้นไปเลยถ้ายังไม่เคยตรวจสุขภาพตาแล้ว ไม่ชัวร์ว่ามีปัญหาทางด้านตาอะไรหรือเปล่าก็แนะนำว่ามาตรวจที่โรงพยาบาลได้นะครับผมก็ใช้ระยะเวลาในการตรวจไม่นานมากแล้วของทาง WALAILAK เองมีเครื่องมือที่ค่อนข้างเพียบพร้อมค่อนข้างทันสมัยหลายอย่างเลยนะครับผมในการช่วยในการคัดกรองโรคทางเบื้องต้นของทางตานะครับผมไม่ว่าจะเป็นมีการทำลานสายตาการตรวจด้วยเครื่องสแกนตัวม่านตาการตรวจเครื่องสแกนพิเศษทางกระจกตานะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าที่ศูนย์การแพทย์ WALAILAK เองของเราเองก็มีเครื่องมือที่ค่อนข้างดีเยี่ยมและทันสมัยมากๆมากๆแบบมากๆจริงๆเลยนะครับผม
ค่ะ
ก็แนะนำถ้าใครไม่มั่นใจทางด้านสุขภาพตาแค่มีตามัวนิดหน่อยก็
อืม
มาตรวจได้แล้วนะครับผมยินดีให้คำแนะนำและให้การรักษากับผู้ป่วยทุกรายเลยนะครับผม
คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านในขณะนี้คุณหมอพูดมาสักขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากจะเข้ามาตรวจตาประจำปีจังเลยทีเนี้ยในการตรวจมาตรวจเนี่ยตรวจวันไหนบ้างเวลาไหนบ้างคะคุณหมอคะการให้บริการของคลินิกจักษุค่ะ
ครับผมก็สำหรับคลินิกจักษุนะครับผมก็เปิดบริการทุกวันเลยมีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะครับผมทุกวันมีคุณหมอลงตรวจนะครับผมครับผมก็สำหรับรายละเอียดเรื่องตารางวันเวลาลงตรวจนะครับผมถ้าเป็นของผมก็จะมีเรื่องของตัววันจันทร์ตรวจ8โมงถึง4โมงเย็นนะครับผมครับผมส่วนวันอังคารเป็นนอกเวลาครับผมเป็น5โมงเย็นถึง2ทุ่ม
ค่ะ อืม
วันพุธ8โมงเช้าถึง4โมงเย็น
คิวแน่นเลยนะคะ
คิวแน่นวันศุกร์8โมงเช้าถึง4โมงเย็นส่วนวันพฤหัสไม่มีเป็นวันผ่าตัดนะครับ
โอ้โหแล้ววันไหนคะมาแล้วได้เจอคุณหมอสุวิทย์วันไหนคะ
ทุกวันยกเว้นวันพฤหัสครับ
ทุกวันด้วยวันพฤหัสนะคะคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะก็สามารถเดินทางเข้ามาตรวจใช้บริการในเรื่องของสุขภาพตาได้นะคะที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะหรือว่าอาจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะมาทางหมายเลขโทรศัพท์ของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เบื้องต้นก่อนได้นะคะหรือว่าจะเป็นบริการการตรวจสุขภาพอย่างอื่นก็มีให้บริการอย่างครบถ้วนนะคะช่วงท้ายค่ะคุณหมอคะคุณหมอมีอะไรอยากจะฝากไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านในเรื่องของการดูแลสุขภาพกายก็ดีสุขภาพใจก็ดีรวมไปถึงสุขภาพตาซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะเชิญค่ะ
ครับ ครับ ครับผมก็เอาจริงๆดวงตาของเราก็มีแค่คู่เดียวนะครับผมก็จริงๆถ้ามันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆแบบแค่ตามัวตาแดงหรือเคืองตานี่ถ้าไม่มั่นใจก็แนะนำว่ามาตรวจที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์วลัยลักษณ์ของเราได้นะครับผมของเรามีทีมแพทย์ที่พร้อมมีเครื่องมือที่พร้อมนะครับผมแล้วก็ ทางโรงพยาบาลก็ให้การดูแลได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมครับผมก็เพราะปัญหาทางด้านตาก็ ถ้ามีเพียงแค่เล็กๆน้อยๆมันก็อาจจะปล่อยไว้ในระยะยาวมันอาจจะไม่ดีนะครับผมก็เบื้องต้นถ้ามีแค่ปัญหานิดๆหน่อยๆก็ สามารถมาเข้ามาพบมาปรึกษาแพทย์ให้แพทย์ตรวจดูแลได้ทุกวันเลยนะครับผมจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมก็แนะนำนะครับผมถ้าใครไม่มั่นใจหรือมีปัญหาทางตาเล็กๆน้อยๆก็สามารถเข้ามาตรวจกับทางศูนย์การแพทย์วลัยลักษณ์ได้เสมอนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการรวมไปถึงให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพตาโดยเฉพาะในเรื่องของโรคต้อกระจกนะคะที่สามารถเจอได้ในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะเชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมที่มีกลุ่มผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยที่จะสังเกตนะคะผู้สูงอายุที่บ้านหรือใครเป็นแล้วเนี่ยอาจจะกำลังมองหาแนวทางการรักษาที่ถูกต้องถูกวิธีก็สามารถขอคำปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเบื้องต้นกันมาได้ก่อนที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอสุวิทย์คงบันดาลสุขมากๆนะคะที่ให้คำแนะนำดีๆในรายการและให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
รวมไปถึงขอขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดสำหรับวันนี้นะคะดิฉันจินตนาสุดสะอาดพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ